สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนเที่ยงๆเนาะขึ้นจากดำนาก็ลงมาคลองคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็สิมาไล่เบิ่งมองคือเก่า ไล่มุมมองยามรอบเนาะ ถ้ารุ่นกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าน้ำขึ้นแห้งจะว่ามีแนวเขาเลาะอยู่บ่จักเนาะพี่น้อง เถื่อพวกปลากดปลาหยังเพิ่นเข้าไปพี่น้องน้ำขึ้นแห้งเลย ขึ้นแห้งเติบมื้อนี้ประมาณ เมตรหนึ่งพี่น้องน้ำขึ้นจากวานนี่ มันกาดอยู่แคมคลองผู้ต้นกฐินโอ้ยอยากกินหอยนางรมนี่เนาะพี่น้องยอดกฐินอ่อนๆกินกับหอยนางรม เนื้อก็สิหวานคักเลย หวานย้อนผักกฐินเนี่ยพี่น้องเอ้ยหอยนางรมก็ดิเดี๋ยวเรากินแต่โตหอยนางรมซื่อๆก็บ่หวานเนาะก็ รสชาติก็สิซื่อๆเนาะ บัดกัดกฐินเข้าไปแล้วหวานจ่วยขึ้นมาแล้วพี่น้อง สงสัยเพิ่นเข้ากันเนาะ นี่บรรยากาศรอบหลังนี้ก็ยังบ่ได้ลงไปใส่เนาะยังบ่ได้แปลง ยังบ่ทันมีเวลามาลงมาเฮ็ดนะว่าสิลงมาแปลงไปใส่พี่น้อง บรรยากาศแคมคลองไว้ดอกอย่างนี้ขาวๆ ไปถ่ารุ่นกันเด้อพี่น้องบัดยามพุ่นแหละยามรอบ ไหลมองพุ่นแหละพี่น้องสิมีหยังถืออยู่บ่เนาะ ไป พี่น้องบัดนี้ ว่าสิไปไล่มองก็เครื่องติดบ่ได้ เครื่องติดบ่ได้ก็สิมายามกุ้งเนาะ ยามกุ้งเมื่อครัวให้เด็กๆเนาะ หลังแรกสิเป็นจังได ถือแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆอยู่ของเนาะ หลังแรกอะ ได้เป็นกำพี่น้องหลังแรก ใส่ถุงแยงจึงบ่ตาย เมื่อครัว เมื่อครัวให้เด็กๆกินเนาะ เออ หาในหนึ่งบ่ได้หาก็หาอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ที่ไปได้มองบัดเครื่องก็ติดบ่ได้พี่น้องสิได้พายขึ้นเมื่อแล้ว ไก่ นี่ขี้ตม แค่นี้แต่บ่ฮ้อนนะพี่น้องอากาศครึ้ม เอา เต้ากุ้งไปใส่เบิดเลย อันนี้เป็นของอ้าย ของบ่าวปรีชาก็หลายแต่เยอะเอามาแต่บ้านก็สิลงมาใส่อยู่ก็ยังบ่มีเวลาเนาะ ข้างหลังนี่สิมีอยู่บ่ มีคือเก่าเลย หลังหนึ่งก็เกือบสิบเนาะเจ็ดแปดโตไปซะ กุ้งใสๆ โตใสๆงามๆ ตั้งไว้ คือเดี๋ยว เดี๋ยวสิได้เมื่อเนาะเพิ่นก็สิบ่ตายนะเพิ่นก็ยังสิสร้างสดอยู่ หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง อากาศก็ครึ้มอีกฝนสิตกอยู่บ่เมื่อวานนี่ฝนตกลิ้นครับ แต่เบิดคืนเมื่อคืน มักหอยเนาะ หลายหลาย ขนาดในขวดนี่ก็ยังจับ โตแล้ว สามโตแล้ว สามโต บ่ได้ใส่หัวอาหารมันเลยบ่ค่อยถือ ถ้าใส่หัวอาหารมันสิถือหลายนะที่เขามา แต่ก็สิบ่าวปรีชาก็สิลงมาใส่เนาะพอได้เสียบเบ็ด น้ำขึ้นหลายแล้ว ปลานางเนาะปลานางปลายางปลานางแดงเนาะเพิ่นมักถือเวลาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเสียบกุ้ง บ่ได้ใส่หัวอาหารบ่ค่อยถือเนาะหลังละ สองสาม โต บางหลังเป็นสิบ บางหลังก็ถือ สิตกหลาย สิได้พอป่นอยู่บ่ สิได้พอป่นพอแจ่วอยู่บ่ งูเข้ามันก็มีข้างเดียวเนาะมีทางเดียวเนาะ กุ้งอ้าวไป กุ้งตัวสดๆงามๆ กุ้งมันนี่สิแข็งกว่ากุ้งอยู่หนองเอาเดี๋ยวพี่น้อง แต่โตมันสิแข็งกว่า แต่รสชาตินี่สู้กุ้งอยู่หนองไม่ได้เนาะ กุ้งอยู่หนองแซ่บกว่า นี่มีตัวง่ายๆ เสียงนกฮ้องเซล เบิ่งยาวๆเลยพี่น้อง ว่าสิไล่มองให้พี่น้องเบิ่งก็ เรือติดบ่ได้ เครื่องติดบ่ได้นะ โอ้ยบ่ได้ สิได้พายขึ้นมาพี่น้องไกลแต่ประมาณ เกือบกิโล สิพายฮอดพี่น้องเอ้ย พายขึ้นไปเรื่อยๆนะคอยพายขึ้นไป เครื่องก็ใส่มาโดนแล้วพี่น้อง ได้ข้าวพอใส่ เป็นสิบปีสิบกว่าปีเลย ใส่ดนเพิ่นก็มีอาการเนาะ สึกหรอไปนำ สองหลังนี่บ่มีบ่ มันไปขี้ตม จะมาหอยเต็มเลย หอยกระพง ได้ก็ปนอยู่ นี่ ได้บางยุบเนี่ยได้บางถ้วย ได้น้อยแล้ว เพื่อแล้วเพื่อเบิร์ดนี่สิบ่พอปนบ่นะ อากาศก็ครึ้มครึ้ม ทางนี้มีแต่กระแปะพี่น้องสองตัว มาก็อยู่นี่แหละ กระแปะ กระปูนะพี่น้อง กระปูกระแป้งอันเดียวกัน แต่คนคนละสายพันธุ์ แต่คล้ายๆกัน ทางละโตสองโตกุ้งก็ดิไปถือ พอบริใส่หัวอาหารพี่น้องบริใส่หัวอาหารไว้แต่เพิ่นบ่ค่อยถือ บางทีแต่แนมก็บ่เห็น เจคนละกับพันนี้เพิ่นก็ลงเล่นน้ำทะเลเลยพี่น้อง ไปเที่ยวพัทยา จะสีกับอื่นบ่เพิ่นสิลง เขาไปเปาะเพิ่นหักออกวานนี้บ่ อื่นก็เดินทางไปหาเจคนละเจอำมาลาเจสี วางถืออยู่ก็ หากินตามมีตามเกิด ไปเล่นน้ำทะเลนะพี่น้องน้ำใสๆ เคยไปเล่นเทื่อหนึ่งนะตอนอยู่ทำงานนะ แต่ว่ามีแต่แมงแมงกะพรุนเลยนะ เวลาลงไปแล้วมันดาดแต่ว่า เป็นป่ามเป็นป่ามแดงๆแมงกะพรุนไฟ ไปเล่นอยู่บางแสนนะเถ้าแก่พาไปเที่ยว ไปเล่นเรือยาวๆเรือคือมากล้วยฮะ เวลา เวลาเพิ่นเลี้ยวเนาะตกลงไป ขึ้นมา คุ้มตาเฒ่าแก่เขียว หายว่าซั่นจะไปถือ <laughs> จะถือกันไปเรื่องพี่น้อง แล้วเวลาเขาเขาอันนี้เขาแกล้งเวลาเขาสิเลี้ยวเขาหักบาทเดียว เพื่อ เพื่อมาคุ้ยมันก็ควบนะ ตกลงน้ำจะถือขาไปถือแขนไปเนาะพี่น้องขึ้นมาเฒ่าแก่ตาเขียว หายลูกน้องว่าซั่น ทั้งอยากหายทั้งอยากหัว หลังนี่นี่อยู่หลายเติบเว้ยนี่คอขาด นี่จุดลายแล้ว กระตุกคอขาดเลยเก่าแห้งนะ ยังไม่ได้เอาจับคอขาดก่อนนะ ฉีดเนื้อเลิบแบบนี้ มัดไปไว้เนี่ย หน่อไม้ก็หลายหลาย ฝั่งคลองยามนี้ก็หกแห้งพี่น้อง บ่คือบ่คือยามแล้งเนาะยามแล้งเขาสิมาทางปลูกมันปลูกนะปลูกบักถั่วนะ แฟนเนี่ยแต่ยามนี้มันหก บางหลังก็เข้าดี สี่ห้าโต ยามไปยามมาสิพอกินเลยพี่น้อง สิว่าพอป่นพอขัวเลยนะ ถ้าใส่หัวอาหารนี่กินได้หลายกว่านี้พี่น้อง ถือหลายอยู่ บ่ได้ค่อยใส่บ่ได้ใส่หัวอาหารยังบ่มีเวลาลงมาเฮ็ดเนาะ ค่าเฮ็ดเวียกดำนา ทำมาแล้วยังสิได้ใส่หญ้าเสียหญ้ามันเนาะ เสียหญ้าใส่ปุ๋ย กลุ่มกลุ่มกลุ่ม ตัวมันก็ใสดีกุ้งของนี่ครับ สิเบิดแล้ว เบิ่งยาวๆไปเลย นี่มีกระเปะ สองโต เออน้ำ น้ำขึ้นแห้งจังมือสิมาใส่เบ็ดฮะ ขุดจิดอมาใส่เบ็ด เถื่อปลาเคิงเนาะครับปลาเคิงถือ น้ำขึ้นแห้งปลาเคิงมันเริ่มเข้าฝั่งปลาเคิงตัวสำแขนเนี่ยนี่เนาะตัวละโล ตัวโลสองโล เขาหากิน เนี่ยจิโร่เอามาใส่เนาะ แต่ว่าได้หมุดน้ำบ่จะ ใส่ตามป่าไปทำไมเราบันทึกก็จะได้หมุดน้ำ โอ้ย เสียงก็ลงงัวก็ลง ก็ยังน้อยบ่พี่ชายหาเลาะเลี้ยงแถวนี้แหละ เลาะเลี้ยงแถวป่า แคมของนะพี่น้อง แต่ข้าวยังน้อยเนาะ มาอยู่แนวกินกัน หาหน่อไม้ไปแกงกับซุมเอื้อยซุม อาฮะ คือไม่ฝนตกเลย อืมทั้งกระเปะทั้งกระปูนะกระเปะกันเลย ปล่อยไปนะกระเปะครับเอา เอาแต่กรุง สิเบิดบ้าง เบิดเลยพี่น้อง เบิดแล้วกุ้งกะว่า นี่ก็ได้พอปนเฉย ได้พอปนเฉยกุ้งตัวงาม ได้เป็นถ้วยเลยถ้วยน้อยแล้วได้ ปนกันได้อิ่มคาบเนาะนี่ กำบ่ได้กำบ่ ตัวใสๆงามๆ เพิ่นก็สิอยู่นำก็มี อืมแซ่บไปเนาะ เนื้อหวานหวาน เอาไว้ เพิ่นสิปะเพิ่นสิตายก่อนนะ ปอสิบหกนาที จะได้ฝากบรรยากาศไว้สำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ก็มาฮอตทาพี่น้องเลยพายเรือขึ้นมา เรือก็ติดบ่ได้ใช้น้ำน้ำลายในทางพี่น้องน้ำเข้า แต่สิมาแปลงนะ สิได้ฝากบรรยากาศไปสำนี้เด้อพี่น้องฝากห้องหึมหึม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง บรรยากาศเข้มของ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวปรีชาให้ครอบครัวสุขสันต์เด้อพี่น้อง สบายดีจ้า